วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาติดตามข่าวสารของชัชชุอรโมกศรีกันอีกแล้วครับ ซึ่งล่าสุดนะครับบุ๋มบิ๋มก็ได้มีการลงสตอรี่การทานข้าวของตัวเองนะครับ แล้วเมนูที่บุ๋มบิ๋มกินนั้นก็คือผัดปลาหมึกนั่นเองครับ ซึ่งบุ๋มบิ๋มก็ลงในสตอรี่ของตัวเอง แล้วก็มีแคปชั่นว่าเมนูเพิ่มข้าว ก็คงจะเป็นเมนูโปรด แล้วก็ถูกปากสุดๆนะครับ ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรในลีกตุรกี ถึงได้มีการแซวเลยนะครับว่าเมนูเพิ่มข้าว กินแล้วต้องเพิ่มข้าวเลยครับ ซึ่งเมนูนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าบุ๋มบิ๋มทำกินเองหรือว่าไปกินร้านอาหารไทยข้างนอก แต่เรื่องอาหารการกินนั้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ อย่างบุ๋มบิ๋มวันก่อนเราก็ได้เห็นโมเมนต์เธอทำส้มตำแล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยนะครับ กินที่ในห้องของตัวเองในตุรกี เป็นนักกีฬาอีกหนึ่งคนที่ทำอาหารได้นะครับ แล้วก็ทำได้น่าทานมากครับ อย่างส้มตำในครั้งก่อนที่เราได้เห็นกันมา ครบเครื่องจริงๆนะครับ สาวน้อยคนนี้วันที่ 28 เรามารอเชียร์ซาดิเย่กันในนัดส่งท้ายปีครับ